สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางทุกท่านคลิปนี้แอดมินมาอัปเดตราคายางล่าสุดประจำวันที่ 12 เมษายน 2566 ราคาปรับตัวลงจากเมื่อวานนะ ราคาค่อนข้างต่ำก็จะไปรับชมรับฟัง พี่ๆน้องๆชาวสวนยางทุกท่าน ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ ไปรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดกันเลย ก่อนอื่นขอบคุณข้อมูลจาก การยางแห่งประเทศไทยนะคะสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาที่แอดมินหยิบข่าวสารมารายงานให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบ น้ำยางสดนั้นหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35%ประจำวันที่ 12 เมษายน 66 ราคากิโลกรัมละ 43 บาท 50 สตางค์ค่ะ เมื่อวานอยู่ที่ 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับตัวลง 50 สตางค์นะ ถัดมาเรามาเช็คกันต่อกับราคากลางเปิดตลาดยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3%ราคาอยู่ที่ 46 บาท 98 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคาอยู่ที่ 49 บาท 55 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 100%อยู่ที่ 39 บาท 90 สตางค์ต่อกิโลกรัม โชคดีร่ำรวยทุกท่านคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย